สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีความยินดีครับที่จะ มารีวิวนะครับ New Normal นะ นี่ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วครับนะผมก็จะไล่ไปทุกๆ sector ในส่วนที่มันเกี่ยวข้องนะครับ อ่าเป็น หุ้นที่เกี่ยวข้องกับยาเวชภัณฑ์อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ เครื่องมือแพทย์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย sector นี้ก็ ไม่ค่อย มีใครรีวิวเท่าไหร่แล้วก็ เป็นหุ้นที่ สภาพคล่องในตลาดเนี่ยบางทีก็อาจจะมีไม่มากก็คือไม่ไม่ใช่หุ้นตลาด คำว่าไม่ใช่หุ้นตลาดก็คือว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นหุ้น trading เท่าไหร่นะฮะแต่บางตัวก็เป็นนะครับ นะเดี๋ยวท่านสมาชิกตามผมมานะ ซึ่งผมไปเจอสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวครับใน sector นี้ครับ ผม เริ่มนะครับนะในส่วนของ sector ในกลุ่มนี้จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้มันมันไปกระจายอยู่ใน หลายๆ sector นะครับนะผมก็ไปรวบรวมมา ไปค่อยๆแค่ออกมาทีละตัวนะฮะมันไปปนอยู่ในหลาย sector ซึ่งถ้าเรา มองเผินๆเนี่ยจะอาจจะมองไม่ออกว่า หุ้นตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างซึ่งผมก็ ค้นข้อมูลคร่าวๆมาให้ดูว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาทำ ธุรกิจอะไรบ้างเกี่ยวกับ ยาหรือว่าเวชภัณฑ์นะครับหรือว่าเรื่องเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะ ผม เอามาทั้งหมดแปดตัวนะฮะก็มี บี เจ ซี เนี่ยท่านสมาชิกรู้อยู่แล้วนะครับอยู่ในเซ็ตห้าสิบนะฮะ Berry Yuger นะครับ ตอนนี้ พี อี เขาอยู่ ยี่สิบสามจุดสองหก นะฮะ พี วี วี หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับปันผลอยู่ สองจุดหนึ่งห้า นะครับ นะฮะสีตรังนะฮะสีตรัง เอส ที เอ เนี่ยครับนะ อ่า พี อี นี่ยัง อ่า มันขาดทุนก็เลยเป็นอ่ายัง assess ไม่ได้นะครับ พี วี วี อยู่ ศูนย์จุดแปดสอง นะฮะปันผลอยู่ สองจุดเจ็ดสาม นะครับ ที เอ็ม นะฮะอันนี้คือ Techno Medical นะฮะ พี อี สิบสองจุดเก้าสี่ ครับ พี วี วี หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะปันผล ห้าจุดศูนย์แปด นะครับ อี เอฟ แอล นี่ก็ก็เป็นลักษณะที่ว่าท่านสมาชิกเคย เห็นมาแล้วหุ้นตัวนี้นะฮะ อี เอฟ แอล นะฮะ พี อี Assess ไม่ได้นี่ก็คือขาดทุนมาต่อต่อเนื่องเลยนะครับ พี บี วี สองจุดเก้าแปด นะฮะ ปันผลนี่ก็ไม่มีมานานแล้วนะครับ เมกะนะฮะ เมกะนี่คือเมกะไลท์นะ ตัวนี้จะเป็นหุ้นเกี่ยวกับยานะครับ พี อี ตอนนี้ ยี่สิบจุดสองเก้า นะครับ พี บี วี สามจุดเจ็ดสี่ นะ ปันผล สองจุดเจ็ดสอง นะครับ บิท นะฮะ บิท นะนี่คือ บิท Business นะ Alignment นะฮะ พี อี อยู่ สิบสามจุดศูนย์สาม นะครับ พี บี วี สองจุดศูนย์สาม นะ อันนี้ปันผลสูงทีเดียวครับ แปดจุดสามเก้า ครับ นะ อ่า เอฟโก้ นะฮะ Asian Phytoceutical นะฮะ ตัวนี้ก็ พี อี สามสิบแปดจุดสามสี่ ครับ พี วี สามจุดแปดสาม นะ ปันผล สองจุดห้าเจ็ด นะครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนี่ก็ ท่านสมาชิกรู้จักดีนะฮะ Beauty นะฮะ ก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างฮอต ในอดีตนะครับ พี อี ยี่สิบจุดเจ็ดสาม นะครับ พี บี วี สี่จุดสี่แปด นะฮะ ปันผล สี่จุดสี่หนึ่ง นะครับ นั้นแต่ละตัวเนี่ย ก็บางตัวท่านสมาชิกก็ทราบนะฮะ แต่บางตัวนี้ไม่ทราบนะ เดี๋ยวผมจะมา เล่าถึงธุรกิจเขาคร่าวๆนะฮะ เพราะว่าบางตัวมันก็ไป แทรกหรือว่าไปแอบอยู่ใน sector อื่นนะครับ ตัว Berry Yuger เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย บี เจ ซี เนี่ยนะครับเขามีธุรกิจ หลากหลายนะครับนะ มีธุรกิจหลากหลาย แล้วก็หนึ่งในธุรกิจที่เขาทำมา ร่วม สี่สิบ ปีนี่ก็คือเครื่องมือทางการแพทย์นะ เป็นคุรุภัณฑ์นะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ Berry Yuger เขาก็ ในมีธุรกิจด้านนี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ ครอง ส่วนแบ่งของตลาด ซึ่งปัจจุบันนี้ก็พบว่าส่วนแบ่งของ Berry Yuger ในตลาดเนี่ยค่อนข้างเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ใน ในส่วนของสินค้าและก็บริการทางเวชภัณฑ์และก็เทคนิคนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุรุภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องทีเดียวนะครับ นั้นก็เป็น sector หนึ่งที่มันไปแอบอยู่ใน เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ไปแอบอยู่ใน sector อื่น ซึ่ง ผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ การแพทย์พวกนี้ครับก็ปัจจุบันก็ถือว่าเป็น ส่วนที่มีความสำคัญแล้วก็ มีความส่วนเกี่ยวข้องกับการ ป้องกันการระบาดหรือการรักษาการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับ หลังจากที่ มีการระบาดเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็คือ sector หรือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ ท่านสมาชิกต้องจับตาดูให้ดีมากๆเลยนะครับนะซึ่งถ้าเราไม่ได้ดูกราฟทางเทคนิคเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันฟื้นตัวไปขนาดไหนแล้วนะ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ Berry Yuger เนี่ยนะครับ บี เจ ซี เนี่ยอันนี้เป็น เป็นกราฟระยะสั้นนะฮะเพราะว่าระยะยาวเนี่ยเขา เป็นลักษณะที่ว่ามันขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็เป็นขาลงมานานแล้วนะครับ มันเห็น Death Cross นี่จริงๆเนี่ยนะ ที่ชัดเจนเลยก็ตั้งแต่เดือนตุลานะครับนะมี Death Cross ในกราฟนะครับแล้วก็ลงมาจุดต่ำสุดอยู่ประมาณยี่สิบห้าบาทตรงนี้ฮะ นะหลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วครับนะขึ้นมาแล้ว แล้วก็มีการ sideway อยู่นะผมจะ ใส่ เครื่องหมายให้ท่านสมาชิกเห็นเห็นไหมฮะ ในวงกลมนี้เป็นไงครับมัน sideway แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเส้นค่าเฉลี่ยสีเหลืองเนี่ยนะยี่สิบเนี่ยครับตัดเส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวขึ้นไปแล้วแล้วก็กำลังจะตัดเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงนะครับนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นค่าเฉลี่ยสีเขียวตัดเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงขึ้นไปเนี่ยกราฟมันจะเป็นขาขึ้น เป็นหุ้นน่าจะไม่กี่ตัวในตลาดนะครับที่แท่งเทียนมันขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเก้าสิบวันเห็นไหมครับ อันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าสัญญาณแบบนี้มันเป็นการเป็นสัญญาณที่ว่าอาจอาจจะมีการฟื้นตัวของหุ้นนะฮะในระยะที่มีการระบาดนี่นะครับนั้น ในในแง่ของ Fundamental เองเนี่ยนะฮะ การขายเครื่องมือแพทย์หรือว่าเวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะมีการใช้เวชภัณฑ์หรือเครื่องมือแพทย์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ มีการเตรียมตัวหรือเป็นสต็อกเนี่ยค่อนข้างเยอะนะโอกาสที่จะฟื้นตัวในภาวะวิกฤตโรคระบาดเนี่ยนะครับนะกลุ่มนี้ หุ้นบางตัวที่เขาถือสัดส่วนของ ด้านการแพทย์เวชภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยครับนะก็อาจจะมีการฟื้นตัวนะฉะนั้นเนี่ย บี เจ ซี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะท่านสมาชิกดูตรงนี้นะครับนั้นเราจะได้เรียนรู้อะไรจากกราฟนะฮะเราจะได้เรียนรู้ว่ามันเริ่มมีการ cross ของเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะเห็นไหมครับนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีเขียวเนี่ยมัน cross เส้นสีแดงคือเส้นเก้าสิบเนี่ยครับนั่นจะเป็นการกลับตัวของหุ้นในระยะสั้นเลยนะนั้น เราต้องจับตาดูให้ดีมากๆแล้วก็ในส่วนของ ความถูกแพงนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับไปในตารางอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ พี อี ยี่สิบสาม นะครับนะ พี วี หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะปันผลก็ไม่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่า กราฟมันเป็นแบบนี้เนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะฮะนั้นเราต้องกลับไปดูครับว่า พอร์ตการลงทุนเราเนี่ยมันมีสัดส่วนของพวกนี้บ้างหรือเปล่าแล้วก็ พิจารณาจากข้อมูลดิบนะฮะที่ผมให้ไปในวันนี้มีหลายตัวครับค่อยๆไล่มานะครับนั้น การ cross ของเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปแบบนี้นะครับนะยังไม่ใช่ golden cross นะฮะนั้นคำว่า golden cross จริงๆเนี่ยเส้นสีเขียวต้องตัดเส้นสีแดงนะจุดที่เส้นสีเขียวตัดเส้นสีแดงนั่นคือ golden cross นะหุ้นจะเป็นขาขึ้นแต่นะครับ แท่งเทียนที่ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเก้าสิบได้เนี่ยนะเป็นสัญญาณที่ดีผมเรียนให้ทราบแล้วว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัวของหุ้นนะครับ ตัวหนึ่งคือศรีตรังโกลฟนะฮะศรีตรังนี่เขาก็เป็นบริษัทที่ผลิตเกี่ยวกับยางยางพารายางอะไรต่างๆเนี่ยครับนั้น sector หนึ่งของเขาเนี่ยนะฮะ ของบริษัทเขาเนี่ยเขาผลิตถุงมือยางนะฮะศรีตรังโกลฟเนี่ยนะครับนะนะโรงพยาบาลผมก็ก็เห็นใช้นะศรีตรังโกลฟเนี่ยนะก็ ช่วงที่มีการระบาดของไวรัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะ ศรีตรังโกลฟเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากไอ้พวกถุงมือพวกนี้แหละซึ่งใช้เยอะขึ้นนะครับนะใช้เยอะขึ้นจริงๆก็นะทางการแพทย์เราก็ใส่อยู่แล้วนะครับนะใส่อยู่แล้วแต่ว่า ประชาชนทั่วไปเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่แต่พอหลังจากที่มี ไวรัสระบาดเนี่ยก็เห็นเขาใส่กันเยอะนะแต่ว่าจริงๆมีหลายยี่ห้อนะครับแต่เอาที่มันอยู่ในตลาดก็ศรีตรังนี่ก็อยู่ในตลาดมานานครับนะแต่ว่าช่วงนี้เขาประสบปัญหาการขาดทุนนะครับนะทำให้ปันผลอะไรต่างๆเนี่ยจะจะ ลดลงไปนะครับ มาดูกราฟทางเทคนิคฮะ เข้าตลาด สองพันสี่ นะครับนะเห็นไหมฮะตรงนี้มันไซด์เวย์อยู่มาตั้งนานแล้วก็ประมาณสองปี สองพันเก้า นะครับห้าปีถัดไปเนี่ยมันมีการดีดตัวจาก ไซด์เวย์อยู่ สองจุดห้า นะฮะสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดนี่เลยฮะสามสิบกว่าบาทเกือบสี่สิบบาทนะหลังจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆนะครับถามว่าเป็นขาลงหรือยังไม่ใช่นะครับมันยังไม่มี dead cross นะฮะแต่ว่าการพันกันเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้เป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับนะ เห็นไหมฮะ นี่คือแนวรับของเขานะครับมันลงมา test หลายครั้งแล้วนะที่เห็นก็คือหนึ่งนะครับสองนะสาม สามครั้งใหญ่ๆครับ แท่งเทียน ลงมา test แนวรับตรงนี้แล้วก็ยังรับได้แนวรับตรงนี้ก็คือประมาณสิบบาทนะครับนะตัวนี้ก็ จุดสูงสุดที่ผม ตีเส้นมาเนี่ยมันทำทำเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมชายธงเนี่ยต้องระวัง อยู่สองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือว่าแท่งเทียนมันหลุดกรอบด้านล่างลงมาเลยนะครับคือหลุดสิบบาทลงมาเลยนี่ภาพจะไม่ดีพอหลุดกรอบสิบบาทลงมาเลยเนี่ยก็จะเจอแนวรับที่ห้าบาทกับสองบาทห้าสิบตังค์นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะอีก อย่างหนึ่งก็คือว่ามันดีดตัวขึ้นไปนะดีดตัวขึ้นไปพ้นเส้นค่าเฉลี่ย พ้นแนวต้านที่ผมตีไว้เนี่ยประมาณสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์เนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปทำนิวไฮค่อนข้างสูงเนี่ยเจอแนวต้านยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะฮะแล้วก็ขึ้นไปอาจจะเป็นลักษณะของนิวไฮ นะไอ้พวกนี้มันจะเกิดจากการลักษณะที่ว่าธุรกิจมันฟื้นตัวเท่านั้นเองนะฮะนั้นจับตาดูให้ดีนั้นตรงเนี้ย ถ้าเทียบกับ บี เจ ซี เนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่า ลักษณะเขายังเป็นไซด์เวย์อยู่นะมันขึ้นลงยังไงก็ตามแต่ว่าแนวรับที่สิบบาทตรงนี้นะครับก็น่าสนใจว่าจะน่าจะรับได้นะครับนะแต่ถ้า worst case จริงๆมันลงมาเนี่ยนะถ้าเทียบกับ fundamental เนี่ยเราต้องไปดูนะครับว่า fundamental ก็ค่อนข้างดีความจริงแต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยมีการขาดทุนไปค่อนข้างเยอะ นะครับนั้น สัดส่วนของการลงทุนหรือว่า แนวคิดในการลงทุนเนี่ยนะครับเราต้องพิจารณาให้รอบคอบนะทั้งในเรื่องของ fundamental เรื่องของกราฟทางเทคนิคนะครับ อ่า ที เอ็ม นะฮะ เทคโนเมดิคอล ตัวนี้ก็เขาขายเครื่องมือหรือว่าเป็นลักษณะอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ที่ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องมือที่ไม่ใช่เป็น เครื่องมือที่ขนาดใหญ่นะเป็นเครื่องมือเล็กๆนะ พวก เครื่องฉีดยา เครื่องควบคุมยาอัตโนมัตินะฮะ พวกเข็ม พวกปลอกเข็มหรืออะไรต่างๆที่เขาดูแลอยู่เป็นเครื่องมือเล็กๆ ไม่ใช่เครื่องมือใหญ่นะครับนะ แล้วก็มีเวชภัณฑ์อยู่บ้างนะครับ กราฟทางเทคนิคของเขาเนี่ยนะครับ เข้าตลาดมาเมื่อ สองพันสิบหก ได้นะครับ ทำ ทำพีคจริงๆก็ประมาณ สี่บาท เจ็ดสิบหก ตังค์นะฮะ หลังจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆนะครับนะ ลงมาเป็นขาลงนะ เป็นขาลงมาแล้วจุดต่ำสุดอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งบาทแปดสิบตังค์ตรงนี้ครับนะ เป็นขาลงนะครับ ทีนี้อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันกับ บี เจ ซี ฮะนะ เส้นค่าเฉลี่ยสีเหลืองเนี่ยตัดเส้นสีเขียวแล้วนะครับ แต่เส้นสีเขียวยังไม่ตัดเส้นสีแดง เขายังไม่ Golden Cross นะ อันนี้คือลักษณะของการไซด์เวย์ เป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะ ซึ่งเรามองว่านะครับ หุ้นที่ไซด์เวย์นานๆนะครับ แล้วก็เริ่มมีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีในการที่จะฟื้นตัวของหุ้นนะฮะ ท่านสมาชิกดูนะครับ เหมือน บี เจ ซี เลย หุ้นสองตัวนี้คล้ายกันนะ นะ อี เอฟ แอล นี่ก็เป็น เป็นบริษัทที่เข้า แต่ก่อนก็เป็น หุ้น trading ที่เทรดกันมันเลยนะครับเรียกนะ แต่ว่าไปไปมาๆแล้วก็ กลายเป็นหุ้นต่ำบาทนะ ขาดทุนมาต่อเนื่องตั้งแต่ เข้าตลาดมานี่ก็ยังไม่เห็นกำไรเลยนะหุ้นตัวเนี้ย เขาขายเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ มีหลายบริษัทเนี่ยที่ผมก๊อปปี้มาให้ดูว่ามีหลายบริษัทที่เขาดูแลอยู่นะครับนะน้ำยานะครับ วิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการห้องแลบนะ ขายกล้องจุลทรรศน์นะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องของสุขภาพความงามเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่า ดูแล้วเนี่ยเขาก็ทำอยู่หลายบริษัทนะฮะ แต่ ผลประกอบการโดยรวมเนี่ยนะครับ ขาดทุนมาต่อเนื่องนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีปันผลให้ กับผู้ถือหุ้นแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้น พื้นฐานเนี่ย ถ้าถามว่าสู้ สองตัวก่อนได้ก็ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูกราฟทางเทคนิคนะครับ สองพันสิบสาม ได้นะครับ ก็เข้ามานะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำไฮอยู่สักเกือบสองบาท หลังจากนั้นก็เป็นขาลงมายาวเลยครับ แล้วตอนนี้นะครับดูนะ เป็นหุ้นที่ ต่ำบาทแล้วก็ราคาต่ำมากๆนะ สามสตังค์นะฮะ สามสตังค์นี่คือแบบเป็นหุ้นต่ำบาทแล้วก็แทบจะไม่มีค่าเลยนะ คือสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยนะ มัน มันติดลบมาโดยตลอดนะ ทำให้กราฟทางเทคนิคมันก็สะท้อนนะครับ พื้นฐานสะท้อนพื้นฐานนะคือท้ายที่สุดเนี่ยถ้าหุ้นตัวไหนที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับกราฟทางทางเทคนิคมันก็จะบอกหุ้นตัวไหนที่พื้นฐานไม่ดีเนี่ยแม้ว่าจะมีการปั่นหุ้นการแรงต่างขึ้นมาเนี่ยครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาตามพื้นฐานอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่ของกราฟทางเทคนิคในแง่พื้นฐานเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดังนั้นการลงทุนเราต้องพิจารณาให้รอบคอบ นะเมกานี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ อยู่ในตลาดเนี่ยนะสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ medicine นะ complementary medicine นะ โอ ที ซี medicine นะฮะหรือ prescription medicine คือยาที่ค่อนข้างครอบคลุมนะไม่ว่าจะเป็นยาที่รักษาโรคทั่วไปนะครับเป็นยารักษาโรคเฉพาะนะฮะหรือว่าเป็นยาที่เกี่ยวข้องกับใช้กับยาร่วมกับยาตัวอื่นนะในการรักษาโรคนะครับนั้นเมกานี่ก็ถือว่ามีผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะในตลาดเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ผมให้ดูกราฟทางเทคนิคครับ สองพันสาม ปลายปลายปีนะก็เข้ามาในตลาดเข้ามาก็ไม่ได้หวือหวานะฮะเป็นลักษณะของ sideway นะครับนะเป็นลักษณะของ sideway โดยที่ แนวรับต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ในกรอบที่ประมาณสิบหกบาทนะครับ กรอบ sideway ด้านบนจะอยู่ประมาณยี่สิบสองบาทนะปรากฏว่าพอขึ้นไป peak จริงๆเนี่ยเป็นขาขึ้นสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดบาทเลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วลงมาที่แนวรับในกรอบอันนี้คือจุดต่ำสุดที่เข้ามา test เกือบสิบเจ็ดบาทเห็นไหมฮะมันอยู่ในกรอบ sideway เนี่ยนั้นผมเรียนให้ทราบว่าเวลาหุ้นตัวไหนที่ลงแรงๆเนี่ยให้เราดูกรอบ sideway ของเขาเพราะว่ากรอบ sideway มักจะเป็นจุดที่นักลงทุนส่วนใหญ่เขามาลงทุนตรงนี้คือเขามาสะสมหุ้นแล้วก่อนที่ว่า sideway เสร็จเมื่อมันมีแรงพอมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ครับนะแล้วก็บางทีเขาสะสมหุ้นมาตำแหน่งนี้แล้วก็ก็เทขายข้างบนนะแล้วมันก็ลงมาในกรอบนี้นะครับแต่ว่า นักลงทุนบางท่านเนี่ยเขามองอนาคตยาวๆเลยอย่างเงี้ยครับมองว่าเอ๊ะมันอาจจะราคามันอาจจะมากกว่าสี่สิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดบาทแถวเนี้ยเขาก็จะเข้ามาสะสมหรือไม่ยอมขายตั้งแต่ถือถือเข้ามาเลยแต่ก็บางคนก็เสียดายเพราะว่าขึ้นไปโอ้โหเกือบสี่สิบแปดบาทตรงนี้ครับจากราคาสิบกว่าบาทนี่นะเห็นไหมฮะขึ้นไปเนี้ยกำไรไม่รู้กี่เท่าแล้วก็ลงมาแล้วนะครับแล้วก็ลงมา test ในกรอบที่เป็น sideway นะตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับนะอยู่ที่ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ ถามว่าขึ้นลงสุดหรือยังนะก็ใกล้เคียงครับเพราะว่ามันเข้ามา test ในกรอบนี้แล้วนะก็น่าสนใจนะ ในแง่ของทาง Fundamental ก็อยู่ในตลาดจริงๆก็มีผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะแล้วก็ขายได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วงที่ เรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆเนี่ยนะก็คงจะมีการดูแลสุขภาพหรือว่าใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะครับนะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าโอกาสที่มันจะฟื้นตัวขึ้นไปได้นะเราก็ขึ้นไป test แถวแถวสามสิบเจ็ดบาทนะฮะแล้วก็ขึ้นไปอีกทีก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด บาท แล้วทำ new high ก็เป็นไปได้นะครับนั้นก็เลือกตามความเหมาะสมนะฮะของเราแล้วกันนะครับ บี เอ นี่ก็ บิตนี่ฮะบิตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครดูนะมันเป็นหุ้นที่เข้าตลาดมาไม่นานแล้วก็ ธุรกิจของเขาเนี่ยเขาขายเฉพาะด้านเลยนะฮะเขาขายเกี่ยวกับ เครื่องฉายรังสีที่จะรักษาพวกมะเร็งนะต่างๆเนี่ยนะครับนะแต่ว่าข้อดีก็คือว่ามันซื้อทีเดียวสมมติว่าซื้อครั้งแรกเนี่ยนะครับนะคือเขาก็กำไรพอสมควรแล้วแหละแต่ว่ามันมี maintenance ต่อนะก็คือตลอดอายุการใช้งานเนี่ยก็จะมีค่า maintenance ให้ฉะนั้นเมื่อขายที่ไหนแล้วเนี่ยนะแรกๆอาจจะ maintenance ฟรีสักประมาณหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยนะก็ต้องต่อสัญญา maintenance นะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าความยั่งยืนเนี่ยค่อนข้างดีไหมก็ดูค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ แต่มันจะยากตรงที่ว่า ช่วงที่ขายครั้งแรกนี่แหละนะว่าจะไป ดีลกับโรงพยาบาลต่างๆที่เขาทำด้านมะเร็งเนี่ยนะ มากน้อยขนาดไหนเป็นบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับเครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งนะฮะแล้วผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะส่วนรายละเอียดจริงๆเนี่ยเราก็ถ้าสนใจเราก็เข้าไปดูในบริษัทก็ได้นะครับ นี่เป็นกราฟทางเทคนิคนะฮะ เข้าตลาดมา สองพันสิบหก ประมาณสิงหาครับขึ้นไป เจ็ดบาทเกือบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์นะฮะแล้วก็ถูกเทขายลงมาเรื่อยๆเป็นแนวเป็นขาลงมาเรื่อยเลยครับแล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ประมาณแค่ สองบาทกว่าๆนะฮะสองบาทประมาณสองบาทยี่สิบตังค์นะครับนะแล้วก็ sideway เห็นไหมฮะนี่คือ sideway นะฮะ มันมันไม่ลงละแล้วมัน sideway งั้นการหลักการซื้อหุ้นเนี่ยถ้าเราจะซื้อ ช่วงไหนก็คือ ช่วงที่มันลงมาทำจุดต่ำสุดแล้วมัน sideway นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ ราคาตอนนี้ก็ discount มาตั้งแต่ peak จริงๆเนี่ยประมาณ เจ็ดบาท ยี่สิบห้าตังค์ตรงนี้นะครับ ลงมาตอนนี้ก็สามบาทก็ครึ่งหนึ่งได้นะก็ ดูความเหมาะสมแล้วกันแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าในแง่ของผู้บริหารเองเนี่ยต้องมองมากกว่าเครื่องฉายรังสีรักษามะเร็งนะในในการที่จะอยู่รอดในตลาดได้ เห็นไหมฮะนี่คือกรอบ sideway ฮะกรอบ sideway ที่เขาทำอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ราคาตรงนี้ discount ไหม discount พอสมควรแล้วก็ กลับไปดูในตารางเนี่ยนะครับที่เขา ที่ผมทำตารางสรุปไว้เนี่ยปันผลก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วก็ พี อี ก็ยังไม่ค่อยแพงมากนะพวก หุ้นบางตัวก็มันแอบซ่อนอยู่อย่างเงี้ยครับมันแอบซ่อนอยู่บางทีเราไปค้นหาบางทีเราไม่รู้จักบางทีก็ แต่การที่ผมได้ทำการบ้านมาให้ก็ถือว่า ผมก็ไปเจอหุ้นที่ก็น่าสนใจนะครับในหลายหลายตัวเลยเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้ดู ทุกตัวใน sector นั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ เอฟโก นะ เอฟโก เอ พี นะอีกถ้าเป็น เอฟโก อีกตัวหนึ่งจะเป็นคนละตัวนี่นี่ เอฟโก เอฟโก เนี่ยเป็น Asian Phytoceutical เนี่ยก็ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาแต่ว่า เขาเป็นลักษณะของเวชเวชสำอางก็เรียกว่าเป็นยาที่กับ พวกความสวยความงามต่างๆนะครีมอะไรพวกนี้ครับนะก็ก็ก็มีผลิตภัณฑ์ของเขาที่เป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้วก็อาจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับนะนั้น ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในรายละเอียดในบริษัทของเขานะฮะ แอปโก้นะแอปโก้นะอันนี้เป็นกราฟทางเทคนิคนะจริงๆก็เข้าตลาดมาก็นานพอสมควรแล้วแหละนะฮะก็ร่วมแปดปีได้นะครับตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด ปลายๆนะครับ ขึ้นมา sideway นิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นไป ทำจุดสูงสุดอยู่ประมาณสิบหกบาทหลังจากนั้นก็ลงมาเป็นขาลงเลยครับ นะขาลงแล้วก็นี่เป็นแนวรับนะครับประมาณสามบาทท่านสมาชิกครับเห็นไหมฮะแนวรับสามบาทนี้จะอยู่ในกรอบที่เป็น sideway เลย นะในกรอบที่เป็น sideway คล้ายๆกับเมกาเห็นไหมฮะคล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกับเมกาต้องจับตาดูว่า เขาลงสุดหรือยังนะหรือว่ามันจะลงมา test กรอบตรงนี้นิดหนึ่งกรอบตรงนี้ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งบาทนะหนึ่งบาทถึงประมาณสามบาทนะกรอบอยู่ประมาณนี้ครับถ้ามันหลุดลงมาข้างล่างเนี่ยนะครับใครที่ สนใจก็เข้าไปสะสมได้นะฮะแล้วแต่ความ เราต้องดูด้วยว่าการฟื้นตัวจะเป็นยังไงด้วยแล้วก็เทียบ ในกลุ่ม เจ็ดแปด ตัวเนี่ยตัวไหนที่ เราลงทุนไปแล้วมันมีโอกาสขึ้นมากกว่านะอันนี้เป็นขาลงนะเป็นขาลงเห็นไหมฮะสีเหลืองสีเขียวสีแดงนะการเรียงแบบนี้คือขาลงนะครับอันนี้คือ dead cross ชัดเจนตรงนี้ครับ dead cross นะครับเห็นไหมฮะนั้นแต่ว่าราคาที่เขา sideway มันอยู่ตรงนี้พอดีฮะนั้นถ้าลงมาอีกหน่อยเนี่ยก็ discount มาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เท่าที่พูด ก็คงไม่ได้แต่มันจะเป็นหุ้นจริงๆแล้วมันอยู่ในส่วนของ ค้าปลีกมากกว่านะ Beauty นะฮะ Beauty Beauty เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ในตลาดนี้ก่อนหน้านี้เป็นหุ้น trading มากนะฮะนะเป็นหุ้น trading มีการซื้อการขายการขึ้นมาเรียกว่าโอ้นะครับแต่ท้ายที่สุดมันก็ตอบโจทย์อะไรฮะตอบโจทย์ fundamental ตอบโจทย์พื้นฐานของเขาสุดท้ายราคาหุ้นมันก็จะกลับไป อยู่ในพื้นฐานที่เหมาะสมนะครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะนะเห็นไหมฮะเขาเข้ามาในตลาดเนี่ย สองพันสิบสาม โดยประมาณนะ sideway อยู่ประมาณสักปีกว่าๆนะครับนะพอถึง สองพันสิบสี่ กลางปีก็ขึ้นไปเป็นขาขึ้น ยี่สิบ กว่าบาทเลยนะครับ ยี่สิบสาม บาทเลยนะหลังจากนั้นก็ขายเป็นแท่งแดงมานะครับหลุด ร่วงมาตลอดแล้วก็กลับมาที่เดิมเรียบร้อย แล้วแถมทำอะไรฮะทำ new high ทำ new low ด้วยนะครับเห็นไหมหลุดทำ new low แต่มันก็อยู่ในเส้นนี้ครับอยู่ในแนวรับตรงนี้มันเป็น new low นะถ้าพูดถึงว่า คืออ่าภูเขาเนี่ยนี่คือตีนเขา ตีนเขาขึ้นไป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 ถึงยอดเขาเสร็จแล้วก็ลงมา แล้วตรงนี้คืออยู่ตีนเขาเห็นไหมฮะ นั้น เราก็เข้าไปดูใน คือมันตอบโจทย์เรื่อง fundamental นะตอบโจทย์ตอบตอบโจทย์ตรงนั้นไปแล้วก็กำไรของเขาเป็นยังไงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเราเข้าไปในตลาดเราเรามีความรู้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการลงทุนหุ้นอะไรก็ตามเนี่ยครับให้เราดูดีๆแล้วก็ ทฤษฎีดาวเนี่ยมันเป็นบอกมันเป็นการบ่งบอกเนี่ยนะเนี่ยตีนเขาเนี่ยตรงนี้จะจะเป็นคนที่ถือลักษณะที่ว่าถือเอารอบระยะยาวๆเนี่ยครับก็จะมาสะสมตรงเนี้ยพอขึ้นมาตำแหน่งเนี้ยที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยนักลงทุนทางเทคนิคก็จะเข้ามา พอเข้ามาเสร็จเขาก็จะดันนะฮะซื้อขายซื้อขายซื้อขายกระเส้นยี่สิบมันก็กลายเป็นเส้นแนวรับนะลงมาเมื่อไหร่ก็ซื้อนะฮะขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ขายซื้อขายซื้อขายแล้วก็เกิดแท่งเขียวติดกันตั้งหลายเดือนแล้วก็ขึ้นไปทำไฮ พอทำไฮเสร็จเนี่ยตรงยอดเขาเนี่ยก็คือช่วงที่สามของทฤษฎีดาวเนี่ยข่าวจะดีมากเลยนะลองกลับไปดูนะครับ ข่าวจะดีมากมีการแตกลายไปทำธุรกิจหลากหลายบุกต่างประเทศนู่นนี่นั่นนะครับท้ายที่สุดเป็นไงฮะอยู่ดีๆมันก็ร่วงลงมา ร่วงลงมาแล้วก็กลับมาที่เดิมเลยนั้น เป็นข้อที่เรา ให้เราเอากราฟเนี่ยมาเรียนรู้การลงทุนนะครับนะเนี่ยข้อนี้ก็ถือว่าเป็นกราฟที่เราได้เรียนนะครับแล้วก็ในอยู่ในตลาดเนี่ยเราก็รู้ว่าสัดส่วนของการเก็งกำไรในตลาดหุ้นมันสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยข่าวเรื่องต่างๆที่เป็นพื้นฐานในบางทีมัน มันแทบจะไม่ได้ยินแต่พอหุ้นมันลงหนักๆเนี่ยก็จะเริ่มถามเรื่องพื้นฐานเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะ ผมเอามาพอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ท่านสมาชิกนะครับนะผมกลับไปที่ ตารางอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วผมจะสรุปให้ฟังนะฮะ ตารางแรกเนี่ยครับเห็นไหมฮะ Berry Yucker เนี่ย บี เจ ซี เนี่ยนะกราฟเริ่มมีการตัดของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ นะ เอส ที เอ เนี่ย หุ้นเนี่ยเขาลงมาใกล้ๆมา test low เดิมนะครับในตำแหน่งกรอบแนวรับนะครับนะเทคโนโลยีเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะกราฟจะเหมือนกับ บี เจ ซี นะครับ อี พี แอล เนี่ยกราฟไม่ไม่ไม่ไหวเลยนะลงมาจนแทบจะไม่มีราคาเลยครับเมกานี่เช่นเดียวกันครับลงมา test ในกรอบที่เป็นลักษณะของ sideway นะบิชนี่นะบิชเนี่ยลักษณะ หุ้นเนี่ยที่ผมให้ ท่านสมาชิกดูเมื่อกี้นะบิชนี่ก็น่าสนใจนะครับนะเป็นลักษณะของกำลัง sideway อยู่นะครับแล้วก็ เส้นค่าเฉลี่ยมันเริ่มมีการตัดกันนะครับนะแอปโก้เนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งถ้า discount ลงมาหน่อยก็จะดีมากเลย Beauty เนี่ยอยู่ตีนเขาเลยครับแต่ว่า สิ่งที่เราต้องกลับไปดูคือกลับไปดู Fundamental นะกลับไปดู Fundamental ตัวที่ปันผลดีที่สุดก็คือ บิช เนี่ย พี อี ถามว่าแพงมากไหมก็มากกว่าสิบหน่อยแต่ก็ยังไม่มากนะครับนะ พี บี ประมาณสองเท่าแล้วก็ปันผลตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ นะราคาตอนนี้ก็สามบาทนิดๆนะครับนะตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆในตลาดนะ วี เจ ซี นะฮะกราฟก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับนะ ที เอ็ม เนี่ยก็ใช้ได้นะนั้นหนึ่ง สองนะครับสาม สี่นะฮะ สี่ตัวตัวนี้ผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์พวกเราแล้วก็ ลองเข้าไปดูว่าเราจะ ลงทุนตัวไหนได้บ้างนะครับนะผมมีข้อมูลดิบให้นะครับก็ ท่านสมาชิกก็ไปดูตามความเหมาะสมนะนะดูพอร์ตการลงทุนของเรานะครับนะเพราะว่า มันจะเป็น new normal ในอนาคตแน่นอนนะเพราะว่าคือ โรงพยาบาลต่างๆก็ต้องใช้ครับมันมันมีความจำเป็นแล้วก็ ยิ่ง มีคนไข้เยอะยิ่งมีการตรวจการวินิจฉัยเยอะขึ้นเนี่ยครับ บริษัทพวกนี้ก็ได้รับประโยชน์ในระยะยาวนะครับแต่ว่าการลงของหุ้นตามตลาดระยะสั้นลักษณะพวกนี้ตามข่าวตามเกิดการวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นโอกาสที่เราได้มองหาหุ้นที่เราเราจะลงทุนได้นะครับนะผมก็คงทิ้งไว้เท่านี้ครับ ก็คงจะไล่ไปแต่ละในเรื่องของ sector ที่มีความเกี่ยวข้องนะแต่บาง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 เรื่องเนี่ยครับอย่างอย่างตัวเนี้ยบางบางตัวมันไปแทรกอยู่ใน sector อื่นนะฮะซึ่งบางทีเราก็ไม่ทราบเดี๋ยวผมก็เอามารีวิวให้ท่านสมาชิกดูนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ให้ท่าน สมาชิกเนี่ยครับ ส่งข้อมูลให้ คนที่เรารักนะครับ ดูนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้พอสมควรในในมุมมองของผมนะฮะ ก็คงเท่านี้ครับท่านสมาชิกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ